เนาะ
เอาแต่ได้ยังไงเหรอจ๊ะพี่เขมรช่วยอธิบายให้ฟังให้ชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
มึงก็ระลึกบุญคุณจ้างศูนย์อพยพเนี่ยศูนย์เขาอีด่างเนี่ย ที่เขมรอพยพไปอยู่ศูนย์เขาอีด่างนะพนมดงรักเนี่ย
เออผมคิดว่าคุณเข้าใจผิดแล้วครับผมในการที่เราพูดถึงสถานการณ์ที่พวกคุณอพยพเข้ามาในบ้านเราในสมัยก่อนเนี่ยเพียงเพื่อต้องการให้พวกคุณรู้และยอมรับว่าพวกคุณอพยพมาจริงๆเพื่อจะได้เป็นข้อแก้ต่างว่าพวกคุณในอดีตเคยอพยพมาตรงบ้านหนองจานแล้วก็ไม่ยอมกลับไปแล้วก็มายึดแผ่นดินไทยแล้วก็มาหน้าด้านบอกว่าคนไทยคือไปปล้นแผ่นดินคุณนั่นเองครับผม
มึงก็ระลึกบุญคุณจังเลยเนาะแล้วที่มึงรับเงินจากนานาชาติมึงก็ไม่เคยพูดเนาะ
คือจะบอกว่านานาชาติเขาบริจาคมาให้พวกเราจัดสรรให้พวกคุณครับถ้าบริจาคให้พวกคุณที่กำลังหิวโซอดอยากและก็หนีตุยกันมาคิดว่าจะเป็นยังไงล่ะครับน่าจะแย่งกันชิบหายวายป่วงเลยใช่ไหมครับผมเหมือนอีแรงลุมทึ่งเลยใช่ไหมครับอันนี้คือมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเขาส่งเงินให้ไทยเพื่อไปจัดสรรอาหารยานั่นนี่แต่ถ้าบริจาคให้พวกคุณไปตรงๆรับรองเหมือนก่อม็อบแย่งกันเหมือนข้าวหมาแน่นอนครับผม
แล้วภูผีอะอีดอกอีสัตว์ภูผีอะทำไมถึงเรียกภูผีเหี้ยก็พวกมึงไง พวกมึงไล่ประชากรกัมพูชากลับประเทศตัวเองแล้วถ้าใครไม่กลับคือมึงยิงแล้วมึงเอาไปเทอย่างกับหมาอย่างกับแมวอย่างกับสัตว์เดรัจฉานมึงเอาไปเทให้เขาผ่าเดินผ่าดง เอ่อระเบิดให้เดิน ผ่า ดงกับระเบิดเยอะแยะไปหมดทุกคือถ้าใครไม่เดินไม่ลงจากรถก็คือมึงยิงทิ้ง
โอ้โหประวัติศาสตร์ที่ฮุนเซนเขียนขึ้นมาน่าฟังและดูบันเทิงเหมือนกันนะครับถ้ามีความจริงอะไรก็เอาเรื่องจริงเอาหลักฐานมาเผยดีกว่านะครับไม่ใช่เอานิยายของฮุนเซนมาเผยนะครับ
แล้วมึงอยากได้อะไรนะภูผี ดีสิ ผีที่อยู่ปกปักรักษาจุดตรงนั้นที่มึงเคยทำลายที่ลูกหลานมึงที่บรรพบุรุษมึงเคยยิงทิ้งเคยทำลาย ทุกอย่างที่มึงพยายามก้าวก่ายหรือว่ามึงพยายามยึดของเขาไปเท่าไหร่มึงก็จะชิบหายมากเท่านั้นมึงเอาไปเท่าไหร่มึงพูดโกหกมากเท่าไหร่ประเทศมึงก็จะชิบหายมากเท่านั้น
จริงเหรอครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆเหรอครับแต่ได้ข่าวว่าบริเวณนั้นจุดนั้นของผู้ผีทหารเขมรการปะทะที่ผ่านมานอนเป็นปุ๋ยเต็มไปหมดเลยนะครับทำไมไม่เห็นมีใครคุ้มครองเลยครับ
พวกมึงมึงจะเรียนประวัติศาสตร์ของมึงก็เหมือนกันกูก็เรียนประวัติศาสตร์ของกูไม่แตกต่างกัน
ที่คุณกำลังพูดถึงคือหนังสือที่ฮุนเซนแต่งขึ้นมาเล่มนี้ใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมยอดมากเลยนะครับเข้ามาไทยเมื่อไหร่บอกได้นะครับผมจะไปตามดู
แล้วมึงไม่ต้องมาบังคับให้กูไปเรียนประวัติศาสตร์ของมึงหรอกกูไม่เรียนหรอกไอ้เหี้ย
โอ้อันนั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณนะครับ
ประวัติศาสตร์หลอกลวงของกูอะนานาชาติเขายอมรับแล้วของมึงอะใครเขายอมรับบ้างอย่างกับพื้นพื้นที่ทุกวันเนี้ย เออแผนที่ทุกวันเนี้ยที่มึงอ้างอยู่ฝ่ายเดียวน่ะหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยใครเขายอมรับบ้าง ประชากรโลกเขายอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้า พี พี เอฟ ซี ค่ะ อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าค่ะ ล่าสุดพี่น้องค่ะ สาวเขมรโชว์ความโง่อีกแล้วค่ะว่า คนไทยนี่นะ ทุกคนค่ะ เอาแต่ทวงบุญคุณว่าซ่านนะคะ ที่เขมรเนี่ย หนีอพยพมาอาศัยที่ประเทศไทยค่ะ ว่าคนไทยเนี่ย เอะอะอะไรก็จะทวงบุญคุณแต่กับเขมรว่าสั่นพี่น้องคะแต่หลักการความเป็นจริงนะคะ คนเขมรนี่โซ่ความโง่คือแนวใดพี่น้อง โซ่ความโง่คือเพื่อนบ่ฮู้ซำบ่ ว่า คนไทยเพิ่นบ่ได้ทวงบุญคุณจ้า แต่คนไทยแค่อยากจะบอกว่า ครั้งหนึ่งเขมรเคยอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของประเทศไทย นะคะ และพอถึงเวลาเขมรต้องออกไป แต่สุดท้ายทุกคนจ้ะคนเขมรพตีโพยตีพายพี่น้องค่ะว่าเป็นดินแดนของเขมรว่าซั่นและสุดท้ายบอกว่า คนไทยทวงบุญคุณเขมรโอ้ยนะคะ ยิ่งฟังคลิปนี้แล้วก็แฮ่งยิ่งละอายแก่ใจเนาะว่า คนเขมรเนี่ยสร้างบ่สำนึกอีหยังเลยทุกคนบ่ได้แนมตัวเองเลยนะคะ ทุกท่านขาเนาะ หลายวันที่ผ่านมาเนาะประเทศไทยได้ทำการเลือกตั้งพี่น้องคะเป็นหยังนะคะ คนลาวนี่สงสัยเนาะโดยเฉพาะน้องแพรวาเองว่า เป็นหยังเขาคือเลือกรัฐบาลนะคะ หรือว่าอ่า อ่านายกอนุทินเนาะ เพราะว่านะคะตามชายแดนพี่น้องคะเขามักเพิ่นเนื่องจากว่า นายกเพิ่นประกาศว่าจะปิดด่านไทยกับเขมรแบบถาวรเลยนะคะที่นี่ โอ้ยรู้สึกและบอบาดที่นี่นะคะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ นะคะ น้องแพรว่าคิดว่านะคะ เป็นเหตุที่ทำให้นะคะ คนไทยนี่เนาะจ๋าเนาะเลือก นายกอนุทินไทยนี้ล่ะทุกคนค่ะ ก็จะได้ทำการปิดด่านถาวรไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะ คนไทยก็ไม่ได้ง้อค่ะ ล่าสุดนะคะ อืม แรงงานเขมรพี่น้องคะได้กลับบ้านสมใจปรารถนาแล้วเด้อบาดนี้นะคะ เออ ก่อนหน้านั้นเนาะ มีชาวเขมรบอกว่า ถ้าอยากให้คนเขมรกลับบ้าน ไทยทำไมไม่เปิดด่าน ขอโทษด้วยเด้อจ้าสาวเขมรเข้าใจผิดแล้วจ้า ต่อให้ไทยบ่เปิดด่านนะคะ คนเขมรก็ยังสามารถเดินทางกลับประเทศเขมรได้เด้อจ้านะคะ เพราะว่าเพิ่นจะเปิดขาออกพี่น้องค่ะ แต่บ่เปิดขาเข้าเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงอย่างเช่นนะคะ ช่วงโควิดเนาะ ช่วงโควิดพี่น้องค่ะ ทุกด่านเลยจะบ่เปิดด่านนะคะ เพิ่นจะบ่ได้ใส่มาตรการว่าเปิดด่านเนาะคำว่าเปิดด่านนี่คือบ่ว่าจะทั่วสารทิศพี่น้องคะทุกอย่างก็ต้องเข้าไปเข้าออกเข้าออกเข้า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 ออกออกแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะให้ออกอย่างเดียว แต่บ่ให้เข้านะคะ ก็คือเนาะตอนที่ช่วงโควิดนะคะน้องแพรวาก็ยังเดินทางกลับมาลาวได้เลยนะคะ ทั้งที่เพิ่นบ่ได้เปิดด่านก็คือเพิ่นอนุญาตให้ออกนะคะ ก่อนจะออกก็มีการตรวจว่าอ่าตรวจหาเชื้อต่างๆนานานะทุกคนต่อให้เฮาบ่พบนะคะกะยังต้องได้เอาไปกักตัวอีกนะคะแพรว่ากลับมาก็กักตัวพี่น้องคะตั้งสิบสี่วันนะคะ ทุกคนนี่มาออกมากักตัวอยู่ขนาดข้ามมาฝั่งลาวเนาะเห็นบ่ล่ะคะคำว่าปิดด่านเนาะเขมรนี่สากว่าปึกแท้ปึกว่าเพิ่นว่าอยากให้เนี่ยคือบ่บอกว่าบ่ต้องการแรงงานเขมรนะคะ เอ็ม โอ ยู ก็บ่ต่อให้เออ เป็นหยังล่ะคือบ่เปิดด่านว่าซั่นอยากให้ไทยเปิดด่าน ไทยเขาบ่ได้โง่พี่น้องเขาฉลาดเนาะคำว่าอ่าถ้าเปิดด่านเขมรก็ต้องหลั่งเข้ามาติล่ะสิห้ามบ่ให้เขมรเข้ามาได้บ่ล่ะในเมื่อเปิดด่านแม่นบ่ค่ะ ที่นี่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะเจ้าสามารถออกไปได้ แต่ว่าเจ้าบ่สามารถเข้ามาได้ก็คือจบเกมทุกคนค่ะ เลิกมโนได้แล้วนะคะว่าไทยเนี่ยอยากจะได้ผลประโยชน์จากเขมรนะคะว่ายกข้ออ้างกับการที่ปิดด่านเนี่ยคือบ่อยากให้แรงงานเขมรกลับว่าซั่นนะคะ โอ้โห และที่ไทยพูดถึงว่าคนเขมรที่อพยพมาอยู่ตามชายแดนนะคะ ทุกคน และก็มีสาวเขมรคนนั้นเพิ่นออกมาว่า เอ้า เป็นหยังคนไทยคือมักเว้าว่าอ่ะอยากให้เขมรเห็นว่าครั้งหนึ่งเขมรนี่เคยอพยพมา ทุกคนเคยหนีตุยมาหนีสงครามมาหนีอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในประเทศของตัวเอง ทุกคนและมาหาประเทศไทย และเงินบริจาคที่ยูเนสโกนะทุกคนหรือว่าต่างอ่าอ่าโลกนี่เนาะมอบให้นะคะ ประเทศไทยนี่เป็นหยังคือบ่เอามาใส่เขมรเอง และเป็นหยังคือต้องไปมอบให้ไทยว่าไทยนี่ได้รับเงิน ทุกท่านค่ะอย่างที่เฮาฟังไปนะคะ คนไทยได้มาตอบชัดเจนแล้วว่า ถ้าหากว่าเอาเงินไปให้คนเขมรทุกคนบ่อยากจะจินตนาการเลย ยิ่งกว่าแมงเม่าแตกตื่นออกจากคูพี่น้องจะหยาดซิ่งกันแม่นบ่ค่ะ จะแย่งกันแบบโอ้โห คนโน้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้แม่นบ่ค่ะ แต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย คนไทยต้องรับผิดชอบทุกคนในการบริการจัดการเงินที่ ยูเนสโกมอบให้ทุกคนค่ะ ก็คือไทยต้องเป็นคนรับผิดชอบเนาะเอาจริงๆทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดหนึ่งคือหมอยาค่ายาค่าหมอทุกคนค่ะค่าการดูแลอาหารการกินแม่นบ่ค่ะ และสมมติว่าเอาไปให้คนเขมรโดยตรง และมาอยู่ในพื้นที่ไทย แล้วไทยต้องมาดูแลอีกเหรอคะทุกคนค่ะ พื้นดินไทยนะทุกคน คนไทยต้องเหนื่อยนะคะ คนไทยต้องช่วยเหลือค่าเหน็ดเหนื่อย คนไทยก็ยังแทบไม่ได้เลยทุกคน แต่คนไทยช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์ร่วมกัน เออ แต่คนเขมรกลับบ่สำนึกทุกคนบอกว่าไทยอ้างแต่บุญคุณ เหตุผลที่ไทยยกขึ้นมานะคะ ในความคิดและมุมมองของน้องแพรวา คืออยากจะให้ชาวเขมรเนี่ยรับรู้ค่ะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนเขมรนี่เดือดร้อนแห้งแห้งพี่น้อง อยากจะหนีออกจากบ้านตัวเองอ่ะให้ได้บ่อยากอยู่แล้วนะคะฮ้อนร่นนะคะ ปั่นว่าพื้นไผ่ไหมเฮือนไหมซ่านเนาะความเพิ่นออกฮ้อนออกร่นพี่น้องอยู่บ่ได้เนาะบ่มีบ่อนสิอยู่เนาะและสุดท้ายเขามาอยู่ในประเทศไทย พอถึงเวลาคนไทยก็อยากให้ออก แต่พอคนเขมรมโนว่าเป็นพื้นแผ่นดินของเขมรบ่ออกไป คนไทยก็ต้องด้วยต้องยกเหตุผลนี้มา คนเขมรควรจะตาสว่างได้แล้วนะทุกคนป่านนี้ยังมาโชว์ความโง่ให้คนอื่นเขาได้เห็นอีกแล้ว ทุกคนทุกท่านจ้าโอ้ยบ่โง่จริงนี่บ่แม่นเขมรแน่นอนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจ้าเป็นแนวใดนะคะ รับชมรับฟังคลิปนี้มีแล้ว พี่ พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ